เป็นไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอดสุดยอดผ่าน
อ่า โอเค รอบนี้เราจะไปสองคนนะครับ <laughs> รอบนี้เป็น
รอดไม่รอดก็ รอบนี้แหละ
คุณแม่เตี้ยวผมใช่ไหมคุณแม่อยู่หน้าผม อยู่หน้า แม่อยู่หน้า โอเคเช็คทุกอย่าง ไปแล้วฮะเดี๋ยวผมเช็ค เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง เดี๋ยวพึ่งนะ
<coughs>
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
ไปครับย่อไปเลยครับ ใช้น้ำหนักไม่ต้องวิ่ง
โอ้ย
น้ำหนักร้อยกิโล ชิวชิว
ชิวชิว
ชิวชิว จริงๆชิวชิวเลยผ่านครับ
โอ้ย
สุดยอดครับสุดยอด
เจ๋งอ่ะ
ต้องลองมาสัมผัสลองมาสัมผัส
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
โอเคผ่านไปด้วยดีฮะ